พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณนาวามานิปีเตอร์ กานาตากา ประเทศอินเดีย ในหัวข้อเรื่อง รักษาให้หายและเป็นอิสระ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 17 ข้อ 14 ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงรักษาข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะได้หาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงจะรอด เพราะพระองค์เป็นที่สรรเสริญของข้าพระองค์ คุณนาวามานิปีเตอร์เป็นพยานว่า
เป็นเวลาหลายปีที่ดิฉันทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดหลังอย่างรุนแรง และดิฉันต้องใช้เข็มขัดโลหะเพื่อช่วยพยุงหลัง ดิฉันอธิษฐานทูลขอให้พระเจ้ารักษาดิฉัน แต่ยังคงต้องใช้เข็มขัดอยู่ วันหนึ่ง ดิฉันลองถอดเข็มขัดออกและพบว่าความเจ็บปวดได้หายไปแล้ว ดิฉันสามารถเดินได้เองอีกครั้ง ตอนนี้ดิฉันรู้แล้วว่าพระเจ้าทรงรักษาดิฉันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพียงแต่ดิฉันจะต้องถอดเข็มขัดออก เพื่อที่จะได้สัมผัสกับการรักษาที่อัศจรรย์จากพระเจ้า ประสบการณ์ของดิฉันทำให้ดิฉันนึกถึงเรื่องราวของผู้หญิง ที่พระเยซูทรงรักษาให้หายในลูกาบทที่ 13 เธอหลังโกงและไม่สามารถยืดตัวให้ตรงได้เป็นเวลา 18 ปี พระเยซูทรงเรียกเธอว่า หญิงเอ๋ย ตัวเจ้าหายพ้นจากโรคของเจ้าแล้ว และพระองค์ทรงวางพระหัตถ์บนเธอ และในทันใดนั้น เธอก็ยืดตัวตรงได้และสรรเสริญพระเจ้า เราอาจพยายามเปิดใจยอมรับพระคุณของพระเจ้า แต่มักจะมีความคิด ความเชื่อ และการกระทำที่ดึงรั้งเราไว้ไม่ให้เปิดรับพระองค์ แต่เมื่อเรายอมให้พระเจ้าทรงทำงานในเรา พระองค์ทรงสามารถที่จะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะเปิดตัวเองเพื่อรับการรักษาของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่มีอาการปวดเรื้อรัง ข้าแต่พระบิดาบนสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นผู้รักษาโรค และผู้ค้ำจุนชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในการรับพระคุณ และรับการรักษาจากพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถเป็นพรแก่ผู้อื่นต่อไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ